สบายดีพี่น้อง เปิดน้ำลงหนองพี่น้องเอ้ยครั้งแรกของปีนี้ น้ำเบิดแหละปีนี้น้ำแห้งไวไวพี่น้องเอ้ย ฤดูจั่งใดสิแล้งแห้งแหละปีนี้เบิ่งน้ำแห้งไวอีหลี คราวเดียวแห้งละ กำลังเป่งลงหนอง โซล่าเซลล์ น้ำหนองเบิดแล้ว ได้เงินจั่งสิเดินท่อใหม่พี่น้องเอ้ยท่อให้มัน เป็นระเบียบกว่านี้แล้วก็สิใส่แท็งน้ำ ตอนนี้ยังต่อลงซะก่อน เกี่ยวข้าวมันนี่ก็ได้เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวที่มัน บ่ทันสุกแต่ก่อนน่ะเดี๋ยวนี้มันก็สุกไปแล้ว สุกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
อ่ะสวัสดีพี่น้องเกี่ยวข้าวงามก่อน
เกี่ยวข้าวงาม ว่าสิปลูกผักให้นี่แหละพี่น้องว่าสิปลูกอยู่แจนี่ มันจะสิใกล้น้ำนี่ ปลูกผักพอได้กินนั่นแหละให้เกี่ยวข้าวแล้วซะก่อนสิมาตัดหญ้าตัดอันนี้ออก มาขุดนานปลูกผัก จักสิปลูกหยังแหน่พี่น้องเอ้ยปีนี้ก็ยังบ่ทันว่า มาซาเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวนำนัชชาเด้อน้องเนยไปกินน้ำ
สวัสดีป่าลุง
เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย มันก็ก่อยแห้งกรอบแห้งเลย ก็เลยเกี่ยวมัน นั่นคือข้าว จากพ่อใหญ่มาทางป่าก็ไปทางอื่นอีกแล้วพ่อใหญ่ก็ได้ยังบ่ทันมาอยู่ ลอยไห้ลอยซ้ายลอยขวาอยู่ยังไปเฮ็ดงานว่าซั่น ยังค้างงานเขาไว้อยู่ นี่แหละ ไร่นี่ ยังหลาย อันนั้นอยู่ ยังหลายเติบอยู่ นี่ก็ไปประมาณ คือไปกายครึ่งเนาะเกี่ยวไปแล้วกายครึ่งแล้วนี่ เกี่ยวไปกายครึ่งก็ยังเหลือนี่แล้วก็ไร่ลุ่ม ไร่ลุ่มก็ ยังเต็มไร่เลยแต่ว่ามันก็บ่งามบ่งามแหน่แหละงามแหน่บ่งามแหน่ ก็อยู่ในสิบสอบนี่แหละเต็มที่ ที่เหลือนะ ทั้งข้าวเจ้าก็ประมาณสามสอบ ถือว่า สำเร็จ จบฤดูกาลเกี่ยวข้าวคันเกี่ยวก็อีกประมาณสามวันแม่นน้องอาจจะแล้ว สามวันน่ะรวมทั้งมัดเด้ น้องหลีดก็จักไปทางใดหายจ้อย ข้าวก็เอาให้ละ จักมาบ่มาดอก นี่ก็สิไปหาเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย กินข้าวสิลงมาเกี่ยวให้มันแล้ว หกแห้งให้คะน้าก็บ่ ปีนี้แนวข้าวขาวมาพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าใส่ข้าวขาวแล้วมันงามเดะข้าวขาว ข้าวขาวงามปีนี้ บางปีข้าวขาวบ่มาก็ติดพยาธิติดเพลี้ย
กินได้อารมณ์น่ะขนมไทยน่ะ
มาแต่เช้าๆได้มาแล้วพู้น เนย เนยเอ้ยเนยมีแต่แนวกิน ตื่นมาแล้วกินโลด
กินน้ำ
ได้ยังน้องเนย เขามาเกี่ยวข้าวรับจ้างไงเนาะ ทุ่งใกล้ๆเรานี่แหละพี่น้อง ทุ่งใกล้ๆนี่แหล้วเขาจ้างเกี่ยวข้าว โอ้ได้กินขนมอีก นาซากินนำเนยได้ไหมนะซา จักคำพอมีแรงยาวๆเต้นดองๆ
ได้ไหม
รถเขามาเกี่ยวข้าว รับจ้าง ลงนี่เบิดแหละ ลงนา เขานะ นาใกล้ๆนี่ มันจะสิกรอบบ่ล่ะมันสิร่วงมันสิขาดบ่ล่ะ หำน้อยไปไสนอนล่ะติ เฮ็ดหยัง
ก็แม่
อืม ถั่วมาปลูกไว้ก็เป็นเฉยพี่น้อง เราปลูกหว่างช่วงดำนาแล้วนี่ มาปลูก ปลูกไว้ผัดเป็น เป็นก็บ่อยากงามปานใดมดแดงขึ้น เอ้อ เตรียมลุยธงใหญ่เขา ธงนำมึงดูพี่น้อง เปิด ขาวเลย โอ้ มันสุกแห้งจนขาวหมดละ พญาอ้อยอยู่วังได้ได้เห็นหัวแวบๆแวบๆก็สิแม่นพญาอ้อยอยู่บ่เนาะ นั่นเด้พี่น้องพญาอ้อยไปมัดเขาให้เขานะ นั่นๆๆเห็นบ่นะ
เห็นอยู่เปล่า
อ่า มัดเขาให้เขาอย่างนั้นแหละ ไปติดหนี้เขาไว้ <laughs> ไปมัดให้มันแล้วก่อนนะ
น้ำเย็น
อืมกินกินกินแล้วพากันเกี่ยวพอเรา เดี๋ยวพอเราเฮ็ดกินแล้วพอเราสิฮ้องดอก มันก็ไร่นี้ก็สิได้จักสอบพี่น้อง ได้จักสอบหนึ่งก็ยังดี ปีแรกมันลดลงยากเลยแต่ได้ใช้ได้แต่ข้างเดียวพี่น้องค่ะ ข้างนี้คือจบเลยลงฮอดบ่ได้ล่มแถวนี้พ่อใหญ่งัดกับพ่อใหญ่อ้อยสิว่าบ่ มันสิมาปลูกผักอยู่นี่ล่ะ หาเก็บมะกะถินกินกับป่นกับพี่น้อง ป่นกบ ต้นมะพร้าวเรา ต้นนี้แหละงามกว่าหมู่ เขียวคักเลย ต้นนี้ก็พอปานนะ ต้นม่วงก็ กำลังเป็นใบเต็มเลย เอากระถินอ่อนไปกินกับป่นกบก่อน จักผัว ปีนี้มีหมักถินกินจะดี เอามะเขือนี่ไปกินพี่น้องป่นกบแซ่บ เขือคืนนี่แซ่บคือกัน มะเขือโอ้มีเสย ที่เราบ่มีหมาก เหลืองาเดียวนี่แต่ว่า มันตายเบิด เขาน้องจันโน่ เขาก็ไปรับจ้างตัดเขาเบิ่งถืออันเครื่องไปแล้ว คันตัดในสองเครื่องนี่มือหนึ่งนี่เกือบแล้วธงได้พี่น้อง สำธง ธงสำหกสิบเจ็ดสิบสอบนี่สองเครื่องกับคนแหน่ซอยกันนี่โอ้ย เกือบแล้ว คันเขายืนนะคันเขานอนก็บ่ไหวคือกันหมุนปุ้ย ก็เกี่ยวออกไปก็สิไคแล้วก็สิมีเวลาปล่อยมีหม้องปล่อยงัว หม้องปล่อยงัวแถวนี้ก็สิไคแหน่ บวบก็บ่ได้มีเวลาหาสำหรับพวก เต็มที่อยู่บวบก็ได้ เพิ่นมาทางให้ได้ส่ำนี้แหละพ่อใหญ่อ้อยก็ได้ มาแล้วทางให้คราวเดียวนั่นแหละก็ไป ไก่ก็กระตากสนั่นอยู่จักไข่อยู่ไส เมนูตอนเช้า ป่นกบ ป่นกบนา นั่นแหละพี่น้องเอ้ย กินไป ไปเนี่ย
อืม อืม
เบิ่งเทิงฟ้ายังมืดอยู่บ่ถอยพี่น้องเอ้ย พอฝนยามนี้คันมันมามันไหลมาแล้วมันก็ตกโลดเด้ คือสิเห็น ว่าแดดก็ออกมาอยู่ส่ำนี้ก็ถือว่าชาวนาก็ มีกำลังใจเกี่ยวอยู่มันยังเห็นแดดอยู่ คันบ่ตกกัน
แดดพอลำไรวะ
แดดอยู่
เจ็ดน้ำ
ตกตกตกมันตกมันตกไปหาแม่ไปหาแม่ก่อน
มามาใส่เสื้อก่อน
ให้เพิดก่อนนะ
ไปใช้
ดอกดาวเรืองเขาก็งามแต่ต้นเดียวนี่พี่น้องกันกระจายไปนะ ต้นนี้งามมาดิ มันเหลือแต่ซาก ขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณเบิร์ทุกคนทุกคน ได้อีกจังนะ แนวรีดผม